เอาพี่น้องคุยกันเลย
บั้งไฟก็งามงามพี่น้องบัง
สามร้อยยี่สิบไหลสามร้อยห้าสิบ บางก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ เก็บไหลไว้เห็นบ่
เทียบไรไว้ตี
แมน
เอา
มันมีหลายบัง สองบ้างสองบ้าง
ทีมงานเพิ่นเนาะ
บังอีกจุดหนึ่งได้ทีเทพไหลไว้สองอีกเอาฐานสามนี่ละเทพไหลไว้ก็มีแก่งไผ่สิ่งกับสองนางเสียบแก่งไผ่สิ่งหนึ่งของตัวเป็นหนาวนี่ละไหลไว้ละเนี่ย
ว่าแม่นแก๊งไผ่ซิ่งบ่ แก๊งไผ่ซิ่งบ่นี่ แก๊งไผ่ซิ่งเนาะ แก๊งไผ่ซิ่งพี่น้องเนาะทีมงานเทพ
ก็ไหลไว้นั่นแหละอาจจะว่ามันเป็นแก่งไผ่สิ่งกับสองนางเสียบมันเป็นของไผ่ แก่ง ไผ่ซิ่งสองเออ มันกำลังแจง
แก๊งไผ่ซิ่งพี่น้องเนาะ
เมื่อย
ไปเลยเบิ่งบัง
เมื่อย
ปีที่แล้วก็
บ่เมื่อยเลยแล่นไปแล่นมาอยู่ อย่าเอาอะไรมันสิลง
ตอนนี้ใส่ตอนเรียบร้อยนะพี่น้อง
บ่ต้องอันนั้นไรเด้ออันเทพไร้สิ่งนี่ เทพสกายล่ะอันเดียวกัน อาฐานสองว่างอาฐานสองว่าง
บรรยากาศภายในงานเนาะ
ฐานสองบ่บ่ว่างดอกคนประกบแล้วเออ มันบ่ได้เห็นบอกไฟในฐานจี้เขา นี่มันมาแล้วพี่เลี้ยง เอาพี่น้องขยับเลยครับคุยกับฐานที่สามเลย
แก๊งไฟสิ่งพี่น้อง
นี่ละอีโม่เขียวนี่
จะจุด ฮะ โอ้เทียนไฟขึ้น ขึ้นทางหลังมันบ่งาม มันบ่งามขึ้นทางหลัง ทีมงานลงมาบ่ายแม่นั่งหน่อยธรณีอะเนาะ แก๊งไผ่ซิ่ง
ฮะ ของไฟนะ เอาขยับออกครับขยับออก เด็กกำกับออกแล้วพอซุปเปอร์แจ็คยี่สิบห้าสิบ
ยี่สิบห้าสิบ
เขียนไม่ได้ แกงไผ่สิ่งสองมันปะครับ อัน ไอ้ผู้ใดเปิดมันนึงมาหาเพื่อนแนวเพิ่นจำเจ้าบ่ได้มามามาหากันก่อน เดี๋ยวเราบอกให้ทำการล่างแล้วนะครับที่ที่ทำการคือฐานตัวสุดนะครับให้ที่ตอนซุปเปอร์แจ็คกันนาเด้อเพิ่นสิได้จัดฐานให้นะครับไอ้ไอ้คนที่เปิดนั่นออกมาหาเพื่อนเนี่ย นะครับเราจะทำการจุดบั้งไฟในฐานที่สามเป็นของทีมงานเทพไหลไว แก๊งไผ่ซิ่งสองเลขกำกับสามร้อยยี่สิบลากสามร้อยห้าสิบ ขอให้ทีมงานเทพไหลไวขึ้นสูงสูงลงซาซาทำคะแนนได้เยอะๆขอให้ทีมงานจงโชคดีโชคมานสาม สองหนึ่งไป ป้าเผาหางนั่นป้าเผา เออ ดันไปลูกดันไป ที่นี่เลย เทพไหลไวบวกน้องสกาย องศาดีมากๆ
พี่น้อง
เป็นจังไดโปรดติดตาม
บ่เบรกไหลดิไหลไว้
เออ ล่างไปลูกล่างไป ล่างไอ้สาดยังบ่ทันได้เวลา เบียดลูกออกเบียดออก
จำแต่เว้นละพี่น้องบ้านนี้
เบียดลูกเบียดเบียดเบียดอีกอึดใจหนึ่งเบียดเออ เป็นไหน
ไหล ไหลบ่เนาะบ้านนี้
ลงโตตีลังกาเอ๊ะ
เป๊ะเออ
หางว่างเรียบร้อย
โอ้ย
รอ
ขออนุญาตครับ
รอหยุดหัวสุดเบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกัน
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนอ่า มาคุยกับฐานแรกนะครับนี่ฮอนโนคูกนี่
เหลี่ยมหูเหลี่ยมตา
บวกอินซีซุปเปอร์
มีปัจจัยอยู่
หัวไฟเรียบ ยี่สิบกำปั้น หัวไฟเยี่ยมเปิดเป็นที่เรียบร้อย รอควันดับควันหยับเผาหนาๆอยู่เด้อ เบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกัน
หนึ่งร้อยผ่าน
รอที่ควันหยุดนะครับควันยังติดปล่อยไป หางดี ควันยังบ่ทันเบิด บ่ทันมีข้อสรุป พอควันเบิดแล้ว หลับค่าควัน นะครับเคลื่อนตัวเบาๆ นิ่มๆยังไม่ทันมีจุดกระทบไปพี่น้องนะครับเนื่องจากว่าเป็นฝ้าพื้นเดียว นะครับเบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกันเคลื่อนตามลงลอยตามลงซาซาเบาๆ
ทีมงานแก๊งไผ่ซิ่งเลยเนาะเทียบไหลไว้เนาะ
นะครับหางอยากจะออกทางขวานะครับเอ้ามีควันติดออกมาอีกแล้ว ร้อยเจ็ดสิบผ่าน
ร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
อันอยากมาคุยกับฮอนหู อย่างประธานมีช่องบอกพี่บอกน้องนะครับจะได้ฝ่าขาวพื้นเดียว นะครับควันยังติดบางๆ นะครับเบาเบา ครับ สำหรับบั้งไฟตระกูลนี้นะพี่น้องนะครับเคยเข้าสนามเลี้ยวนะครับควันสิติดจังที่ตลอดนะครับ สองร้อยคะแนนผ่านไป นะครับเบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกัน มองมามองไปบ่อยากมีมองมีมองน้องนะครับอยู่
สองร้อยผ่านไป
ในตรงกลางของจุดกลุ่มควันว่างๆนะเด้อพี่น้อง นะครับ สองร้อยยี่สิบคะแนนผ่านไป เบา เอาบัตรปล่อยเบิ้งในกล่องผู้ตัวใหญ่บัตรปล่อยจอตาเปล่าผู้ตัวน้อยๆครับ ไอ้ยะ แน่นอนของ นะครับเบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกันขึ้นโตเบาเบาซาซา สองร้อยสี่สิบคะแนนผ่านไป เอาแน่นอน พี่น้องเบิ่งน้ำควันงอๆนะเด้อ เบิ่งกันไปลุ้นกันไป เตรียมตัวมาเฮ้านี่ละสิขามหัวมาเฮ้านี่ละ สองร้อยหกสิบคะแนนผ่านไป ไหลไปน้ำควันเรื่อยๆ
ไฟยังสูงพี่น้อง
เบา เบารุนแรง โอ้ยบังไฟมันก็
ดีใจหลาย
เดี๋ยวปลาย่างตุนย่างไงนี่ขึ้นดีของเพิ่น สองร้อยแปดสิบคะแนนผ่าน
สองร้อยแปดสิบผ่านไปพี่น้อง
ตรงตรงนี้พี่น้อง มันสิลอยขามหัวไปนี่ละ เป็นน้ำกันลุ้นน้ำกัน สามร้อยผ่านไป เบาดีเบาดี ถ้าอยู่ในลักษณะนี้ผีบ่ขามาบ่เหยียบพี่น้องเบิ่งเลย จอกเลขไหน สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านไป เบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกัน มาเด้อพี่น้องมาคุยกัน สามร้อยสี่สิบคะแนนผ่านไป นั่นพี่น้องรู้ว่าจะเป็นบังไฟไผ่ตรงมึงเองมนใช้ก่อนนะครับ
ดีใจหลาย ดีใจหลาย โอ้
เบิ่งไงพี่น้องเบิ่ง
ดีใจ
นี่นะครับลดตัวลดระดับลงมาเบาๆพี่น้อง
โอ้
ในวัดเด้อในวัดเด้อเป้าหมายในวัดเด้อเบิ่งน้ำกันนะครับในวัดในวัด บอลลอนสิ่งกันนะครับโบละเบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกัน สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านไป เบิ่งนะครับเงี้ยหน้าขึ้นฟ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ ปลอดภัยเด้อปลอดภัยเด้
โอ้ มาแล้วพี่น้องลงมาแล้วลงมาแล้ว
อ ในวัดนะครับในวัด พี่น้อง เป่าออกมาอย่าพูเป่าออกมา
อ่าเขากีฟ้าขาวแล้ว
เสียบปลายหางปลายหาง
เขากีฟ้าแล้ว ลงมาแล้ว
หางเสียบแล้วจ้าปลอดภัยนะปลอดภัยนะหัวท้ายตึง สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนน อ่ะพี่น้องมาคุยห้องน้องหกเลยไอ้นะคณะกรรมการไปเบิ่งบั้งไฟในเด้อ
เกือบสี่ร้อย สามร้อยเก้าสิบห้า
เป็นมัดเด็ดของเน่งน้ำชัยนะครับมอบไปพี่ไอ้น้องนะครับในมือนี้ นะครับ ขอบคุณแก๊งไผ่ซิ่งสองนะครับ อืม อ่าพี่น้องมากุญแจรถนะครับเป็นของอีซูนะครับ กุญแจรีโมทเด้อมีกุญแจบ้านด้วยลูกนึง นะครับ